เล่มที่1นะคะ เล่มที่1ตัวนี้จะเป็นชุดพยุงนะคะ ชุดพยุงนะคะ คอทองเหลืองนะคะ ตัวนี้จะปอกทองเหลืองนะคะ ปอกทองเหลืองนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุง ฝักก็เป็นฝักไม้พยุงนะคะ เป็นงาน handmade ไทยทำนะคะ เป็นงาน handmade ไทยทำนะคะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กบาเลื่อยนะ เหล็กบาเลื่อยนะคะ เหล็กบาเลื่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับการแล่นะคะ ซอยจุนะ เป็นงานตีร้อนเหมือนกันนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะ เป็นงาน handmade นะ เป็นงาน handmade ไทยทำนะคะ เหล็กบาเลื่อยนะคะ ความยาวของใบนะคะ ความยาวของใบ ความยาวของใบนะคะ จะอยู่ที่ 4.6 นิ้วนะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.2 สันจะอยู่ที่ 2 มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.2 นิ้วนะคะ 5.2 นิ้วนะคะ นะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง พื้นที่ห่างไกลเพิ่ม 100 นะ กับท่องเที่ยวนะคะ ทุกเล่มเลยนะคะ พื้นที่ห่างไกล พื้นที่ท่องเที่ยวเพิ่ม 100 บาทนะคะ เพราะว่าเรามาจัดราคาให้โดนแล้วนะคะ ไปทำบุญอยู่ไสลูกค้าจ๋า ไปทำบุญไหนกัน จุไปทำแต่ว่าเมื่อวานนี่แหละ ทักทายกันได้นะคะ สนใจนะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ 090 นะคะ 923 3623 บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ นะ ติดต่อช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะ ติดต่อช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะ ไม่รับเป็นเบอร์โทรนะคะ ไม่รับเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไม่รับเป็นเบอร์โทรศัพท์ มาเล่มที่ 2 กับเล่มที่ 3 ราคาเท่ากันนะคะ เล่มที่ 2 กับเล่มที่ 3 ราคาจะอยู่ที่ 890 นะคะ รวมส่งนะคะ 890 จะเป็นเหล็กใบเลื่อยนะคะ ใบเลื่อย ใบเลื่อยที่เขาเลื่อยมือเลื่อยไม้นะคะ เลื่อยไม้นะคะ แต่ว่าชุบน้ำมันนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันทั้งหมดเลยนะ เป็นงาน handmade นะ เป็นงาน handmade ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ทำเป็นรูร้อยเชือกอย่างเดียวนะคะ ด้ามกั่นเนาะ ด้ามกั่น คอจะเป็นคอทองเหลืองนะคะ ทองเหลืองนะคะ นะคะ หม้อทำน้ำในครัว มีแหละ มีดทำครัวนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ <coughs> 8 นิ้วนะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.1 นะ สันหนาอยู่ที่ 2 มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.7 นิ้วนะคะ 5.7 นิ้วนะคะ นะ ตัวนี้จะ 890 นะคะ รวมส่ง ไม่รวมฝักนะ 890 ตามงานเลยนะคะ ตามงานเลย ให้ดูชัดๆ เนาะ เป็นงาน handmade นะ ไม่ใช่งานปั๊มนะคะ890นะคะรวมส่งนะคะ สนใจนะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะ ติดต่อช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะ เบอร์3ราคาเท่ากันนะคะ890นะคะ ต่างกัน ตรงคนละเล่มนะคะ ตรงนี้ตรงที่เป็นเนี่ยมาตรงนี้ นะคะ เหล็กใบเลื่อยนะคะ ใบเลื่อยเลื่อยไม้นะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ คอทองเหลืองนะคะ คอทองเหลือง นะ เป็นงาน handmade นะ งานมือไทยทำเลยนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะ ด้ามกันพยุงนะคะ ด้ามกันพยุงนะคะ ความยาวของใบนะคะ จะอยู่ที่8 ตัวนี้จะ 8.1 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.1 สันจะอยู่ที่ 2 มิลนะคะ เบอร์4สวยสวยค่ะ สวย ราคาก็แรงอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ ด้ามนะคะจะอยู่ที่ 5.6 นิ้วนะคะ 5.6 นิ้วนะคะ ตัวนี้ 890 นะคะ รวมส่งนะ 890 นะคะ สวยตามขนาดตามแบบตามรายละเอียดความละเอียดของสินค้านะคะคุณพี่ สะดุ้งอยู่หรอก <laughs> แต่ว่ามันก็สมราคานะ ตัวนี้จะเป็นเหล็ก HUP9 เหล็ก HUP9 ก็คือเหล็กแหนบใหม่นะคะที่ยังไม่ผ่านการใช้งานในใต้ท้องรถนะ แต่ว่าของเราจะเป็นงาน handmade นะงาน handmade ไทยทำแล้วให้ดูชัดๆเลยนะคะ ถ้าเป็นงานสั่งจะ ราคาก็จะแรงไปอีก ตัวนี้จะเป็นขัดเงากระจกนะคะ ขัดเงากระจกแล้วก็กึ่งขัดซาตินนะคะ ตรงนี้จะเป็นขัดซาตินนะขัดซาติน เป็นงานมือนะคะ ขัดซาตินนะคะ แล้วก็ขัดเงากระจกนะคะ ให้ดูก่อน ถ้าลูกค้าเล่นมีดลูกค้าจะรู้นะว่าขัดซาตินมันใช้เวลานานนะคะ ขัดแบบนี้นะคะ เพราะว่าใช้มือขัดใช้มือขัดนะ3 วันนะคะ หมายถึง2เล่มนี้นะ เพราะว่าซาตินนี่เล่ม4กับเล่ม5นะ นี่ขัดเงากระจกนะ เหล็กจะเป็นเหล็ก HUP9 นะคะ เป็นงาน handmade ไทยทำนะคะ ดูชัดๆเลย ราคาก็แรงนะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ประกบนะคะ ซูมให้ดูชัดๆก่อนนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 7.8 นิ้วนะคะ ความยาวของใบมีด 7.8 นิ้ว ความกว้างจะอยู่ที่ กว้างสุดตรงนี้นะจะอยู่ที่2นิ้วนะคะ2นิ้วหมายถึงว่าจุ่มเอามาวางตรงนี้นะ2นิ้วคือตรงนี้นะ เบอร์สวยเบอร์สวยงาน handmade นะสันจะอยู่ที่7มิลนะ7มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.3 นิ้วนะคะ มาฟังราคาด้วยกัน เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,790 นะคะเป็นงานกรีดใบด้วยนะคะ เป็นงานกรีดใบด้วยนะคะสินค้ามีพร้อมส่ง ราคานี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะถ้างานสั่งทำจะราคาแพงกว่านี้ นะคะถ้าลูกค้าเล่นจะเข้าใจเนาะตรงกันนะคะงานสั่งกับงานมีของนะคะ เบอร์5เบอร์5อันนี้ ขัดซาตินเลย ทั้งใบนะคะแต่เป็นงานกรีดใบเหมือนกัน ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะออกโทนดำนะคะให้ดูก่อนนะเป็นงาน handmade ไทยทำ นะคะ P9 นะเป็นงานตีร้อน โอ้ยเนาะ นายอันนี้โทรมาอย่างก็ บริที่เห็นซ้ำ แม่นอนอยู่จ้า แม่นอนอยู่จ้า
บ่สบาย
เราบ่สบาย ก็โตฮ้อนจ้าเดี๋ยวจึงโทรหาจุ่มไลฟ์สดอยู่แค่นี้เด้อ
แม่ โอ้ยเดี๋ยวมันอยู่ใจ โอ้ย โอ้ยอยากกินนม ต้องกินอันนี้นะงาดำนะ มีถ่ายเลย ต้องสวยบ้าง มันก็ดีใจ
ฟ้าไม่ได้เลยที่ห้องตอนอันนี้ค่ะ
โอ้ยจุ่มเอ้ย
แป๊บนึงนะคะเมื่อกี้มันมีสายเข้าพอดีจุ๋มไม่ได้ ทำเป็นแบบ ห้ามรบกวนนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ นะคะ นะคะ ไม่หายไม่ได้หายเมื่อกี้มีสายเข้านะคะกลับมาแล้วนะคะกลับมาแล้วนะคะให้ดูต่อนะ เอาเบอร์สี่ใหม่ไหมดูเบอร์สี่ใหม่ไหมคะ สนใจนะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ090นะคะ923 3623บันทึกเบอร์โทรศัพท์ไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะให้ลูกค้าติดต่อช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะให้ดูเบอร์สี่อีกบอก เบอร์สี่อีกได้อ่ะ มันงามเฮ้ยเบอร์สี่จุ่มก็ยังมากเลยนะคะ ซาตินนะคะซาตินกึ่งขัดเงานะคะ ซาตินกึ่งขัดเงานะคะ นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ประกบนะคะฟูแทงนะ นะคะ เล่มนี้นะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะจะอยู่ที่ 1,790 นะคะรวมส่ง นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 7.8 นิ้วความกว้างจะอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะสันจะอยู่ที่ 7 มิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.2 นิ้วนะคะเป็นงาน handmade ไทยทำนะ งานมือเลยนะคะซาติน ซาตินกึ่งขัดเงากระจกนะคะ ถ้างานสั่งจะไม่ได้ราคานี้นะ ถ้างานผิวซาตินนะลูกค้าหลายคนน่าจะรู้นะว่าทำยากนะคะเพราะว่าเป็นงานมือนะคะ ต้องขัดใช้เวลาขัดนะคะ พอ 1,790 นะคะ ตัวนี้ยิ่งตินทั้งใบเลยนะคะตินทั้งใบซาตินทั้งใบนะคะ นะคะ ตัวนี้ ขัดซาตินทั้งใบเลยนะคะ
แต่ว่าไปถามกู
ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ
มีเงินกินข้าวอยู่บ่
ด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะตัวนี้จะทำแบบโค้งแบบทรงแบบนี้เลยนะคะ ดีเราไม่ยังถาม ว่ามีเงินกินข้าวหรือเปล่าคนอื่นเขาถามหมดล่ะ
บัวมันถามกูตลอดเนี่ยมันให้กูไปหาหมอแล้วกูบ่มีเงินไปหาหมอ
ก็นั่นแหละ คนเขามีน้ำใจ คนเฮามาก็เบิ่งกันตอนนี้แหละ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 11.3 นิ้วนะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่นะคะ 2.1 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 7 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,990 นะคะ รวมส่งไม่รวมฝักนะจ๊ะ คุณเอกก็โทรมาบัดนี้ ฮัลโหลจ้า จ้า ฮะ แล้วบ่สบาย เป็นบ่สบายหลาย แล้วก็มาเป็นหนักมื้อเช้านี้ โตความร้อนจุ่มเช็ดโตให้ลาวอยู่ แล้วบ่สบายเมื่อวานนี้ แล้วก็ไปนวดอยู่อันอะไรเรือไฟอะ ฮะ จุ่มไลฟ์สดอยู่จ้า เดี๋ยวจุ่มโทรหา จ้า สอบถามได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะ เมื่อคืนนี้จุ๋มก็ไลฟ์สดไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ เมื่อคืนนี้จุ๋มก็ไลฟ์สดไปรอบหนึ่ง แต่ว่าสินค้ามันไม่ชัดนะคะ มองไม่ชัดเหมือนตอนกลางวันนะคะ มา เล่มที่ 6 นะ เล่มที่ 6 เล่มที่ 6 ก็เป็นโบวี่เหมือนกันนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ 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 เหล็กจะเป็นเหล็กแหนบนะ เป็นงานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ สนิมขึ้นปกตินะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะ ฟูลแทงนะคะ ด้ามประกบเนาะ
โอ้ย ย้านกูตายแล้ว
นะคะ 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 ให้เราตื่นก่อนจะให้เรากินข้าว บ่ต้องปลุกหลาย เรานอน ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.21 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 7 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.4 นิ้ว 5.4 นิ้วนะคะ
ไปซื้ออย่างให้ยายกินนะจ๊ะ ยายบ่สบาย
มา เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,100 บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง 1,100 บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง ปวดเจ็บท้องเมน โอ้ย จะมาเมื่อย ลุกบ่อยากขึ้นเลย ส่งมือเลย เล่มที่7นะคะเล่มที่7นะเล่มที่7จะเป็นมาเชเต้นะคะมาเชเต้ นะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะด้ามไม้พยุงนะคะ นะ full tang นะคะ full tang นะคะ ทำลายใบมีดนะคะช่วงนี้จะมาจัดโปรให้นะ มาดูย้อนหลังแล้วมาถามอีกราคาบ่ได้นะนะคะ สงสัยลูกค้าจุ๋มชอบสินค้าที่ราคาแพงๆแน่นอนเลย นะ เหล็กจะเป็นเหล็ก HUP9 นะเป็นงานตีรอนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะสนิมขึ้นปกตินะคะสนิมขึ้นปกตินะคะ สนิมขึ้นปกตินะคะ นะคะ ความยาวของใบนะคะจะอยู่ที่11นิ้วนะความกว้าง จะอยู่ที่ 2.2 สันนะคะจะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.3 นิ้วนะคะ 5.3 นิ้วนะคะ มา เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,100 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง เล่มที่8ทรงเหน็บนะ เหล็กจะเป็นเหล็กแหนบนะขัดขาวนะคะเหล็กแหนบขัดขาวนะสันหยักนะคะร่องเลือดหนึ่งนะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะด้ามไม้พยุงนะคะด้ามไม้พยุงออกโทนดำนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะออกโทนดำนะคะด้ามกันนะเรียกกายบ็อกซี่นะคะบ็อกซี่นะคะ นะคะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 11.1 นิ้วนะความกว้าง2 นิ้วสันจะอยู่ที่7 มิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 7.6 นิ้วนะคะ 7.6 นิ้วนะ นะคะมาเล่มนี้นะเฉพาะมีดเดียวนะคะจะอยู่ที่790นะคะรวมส่ง790นะคะรวมส่งนะสินค้ามีพร้อมส่งเลยนะคะ เบอร์9ตัวนี้จะมาพร้อมฝักนะจะมาพร้อมฝักนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็กแหนบขัดขาวนะเหล็กแหนบขัดขาวนะ นะด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะด้ามไม้ประดู่ ด้ามไม้ประดู่นะคะ ด้ามไม้ประดู่นะคะ ทำเป็นร่องเลือดหนึ่งนะคะร่องเลือดหนึ่งนะคะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุ่มน้ำมันนะคะดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะสนิมขึ้นปกตินะคะเล่มนี้ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่11นิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ 1.8 สันจะอยู่ที่ 5.5 มิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 7.2 นิ้วนะคะ 7.2 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมฝักนะ นะคะ นะ นะ ชุดนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,100 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง สอบถามได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้ง